สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับสถาบันวิจัยและพัฒนา และนี่คือ EXTRACT วิจัยกระเทาะแก่นสารผ่านผลงานวิจัย โอเคครับ วันนี้เป็นบรรยากาศสบายๆนะครับอาจารย์ก็ อยากจะรู้ <laughs> ในส่วนของตัวงานวิจัยชิ้นนี้เหมือนกันนะครับบอกว่ามี Impact แล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านได้อย่างดีเดียวทีเดียวนะครับ วันนี้อยู่กับนักวิจัยทั้งสองท่านนะครับ จากคณะวิทยาการจัดการครับ รายการ EXTRACT วิจัยขอต้อนรับอาจารย์ทั้งสองท่านสวัสดีคร
ค่ะสั
สวัสดี
บเดี๋ยวให้
วัสดี
ค่ะ
อาจารย์แนะนำตัวนะครับ
ค่ะ
ค่ะขออนุญาตแนะนำตัวนะคะอาจารย์อ้อมนะคะดร.พวงพรภัสร์ วิริยะนะคะอาจารย์ประจำหลักสูตรสาขาการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ค่ะ
ค่ะอาจารย์สุภาพร ลักษมีธนสารนะคะอยู่การจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่เช่นเดียวกันค่ะ
ครับผม
ตั้งแต่ปี 64 เนาะ64ใช่จริงๆ
โอ้หก 3 ปี
ค่ะ
มากกว่า64นะ
ใช่ใช่
ตั้งแต่63 ด้วยซ้ำไป 63เราไปที่คอนบุรี
ตั้งแต่ 63 เนาะ อ่าใช่ใช่เออใช่
ตอนนั้น คอนบุรีแล้วก็64เนี่ยมาที่บ้านบิงเกี่ยวกับเรื่องของวิสาหกิจ ทองม้วน แล้วก็มา65เนี่ยไปที่สูงเนินสูงเนินเนี่ยยังไม่เป็นกลุ่ม
ครับ
เป็นการรวมกลุ่มเริ่มเฉยๆเราก็เลยไปช่วยทำเกี่ยวกับเรื่องของแนวทางบริหารจัดการให้เกี่ยวกับเรื่องของแรกๆก็เป็นเรื่องของการทำเอาผ้าเงี้ย
ครับ ครับ
งนางดำเนี่ย
ครับ
มาแปรรูป
ครับ
มาทำเป็นของที่ระลึก ส่วนของปี66ก็เป็นในเรื่องของ
เราก็มองเป็นภาพรวมเลยค่ะว่าเอ๊ะปัจจัยอะไรที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพการบริหารจัดการวิสาหกิจชุมชนเพราะอย่างที่อาจารย์หลังเล่าเกริ่นมาเนาะว่าแต่ละปีตั้งแต่63 64 65ที่เราไปเนี่ยเราพบว่า ทำไมบางวิสาหกิจชุมชนเนี่ยอ่อนแอบางวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเข้มแข็ง
ครับ
มันต้องมีปัจจัยอะไรที่จะได้ให้วิสาหกิจชุมชนที่แข็งแรงเนี่ยเขาไปต่อแบบรวดเร็วมากเลยค่ะน้องก้าวแต่อ่อนแอเนี่ย
ครับ
เขาก็ยังต้วมเตี้ยมอยู่ที่เดิมแล้วเขาก็เหมือนเขามองไม่ออกว่าสรุปฉันจะไปทางไหนดีนะคะเราก็เป็นที่มาว่าในปี66เนี่ยเราก็เลยเขียนเสนอขอทุนในการลงไปศึกษาว่าเอ๊ะปัจจัยอะไรที่มันเกี่ยวข้องต่อประสิทธิภาพประสิทธิผลการบริหารจัดการวิสาหกิจชุมชนเพื่อว่าจะไว้เป็นแนวทางวิธีการหรือวางกลยุทธ์ว่าจะบริหารจัดการยังไงเหมือนหาตัวอย่างต้นแบบเนาะอาจารย์หลังว่า ต้องดูประเด็นเหล่านี้นะลักษณะวิสาหกิจลักษณะสมาชิก
ครับ
ลักษณะของการพัฒนา หรือปัญหาอะไรที่เขาต้องการมันจะต้องไปแก้ไขให้ตรงจุดประมาณนี้ค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องดูก่อนว่าเขามีความพร้อมไหม
ครับ
บางกลุ่มเนี่ยเขาอยากทำกลุ่มเนาะแต่ปรากฏว่าเขายังไม่รู้บทบาทหน้าที่ตัวเองว่าตัวเองเนี่ยจะต้องทำอะไรมารวมตัวกันเนี่ยมองว่าอาจจะเป็นส่วนราชการเนี่ยบอกให้มารวมตัวกันนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ทำให้มีรายได้แต่ปรากฏว่ารวมแล้วรายได้จะมาจากไหนอะไรยังไม่รู้บทบาทหน้าที่ตัวเองว่าจะต้องทำยังไง
อ่า
ก็เหมือนแบบได้คำสั่งมาจากอบตหรือ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ทำตามแต่ไม่รู้ว่าฉันจะไปไงต่อถ้าจบโครงการกิจกรรมแล้วก็จะจบแค่นั้นใช่ไหมฮะ
เหมือนเขาก็ยังไม่ถูก
เหมือนภาครัฐมาเอาเงินมาให้รวมกลุ่มกันช่วยกันพอเงินหมดก็จบหมดหน้าที่แล้วไปต่อไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมาหาทางว่าจะทำยังไงให้บริหารจัดการได้อย่าง
ครับ ครับ
ใช่
ยั่งยืน
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะปัญหา ก็คืออย่างที่บอกพอภาครัฐเนี่ยให้มาแต่ทุนแต่ว่าไม่ได้มีการกำกับติดตามตามหลักการบริหารจัดการเนาะว่า
อืม
มันควรจะต้องมีการกำกับติดตามแล้วก็หน่วยงานภาครัฐเองที่ ให้งบประมาณในการ subsidize ในการสนับสนุนวิสาหกิจอะ ก็มีแค่หน่วยงานเดียวที่เรารู้จักกันในเรื่องของสสวเนาะส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนจะเป็นหน่วยงานเดียวแต่ว่า
ครับ
ต้องบอกเลยว่าเขาไม่ได้กำกับติดตามพออาจารย์ลังบอกว่า จบหมดเงิน
ก็จบ
จบกิจกรรม
ไม่รู้จะทำอะไรต่อ
แล้วชาวบ้านแล้วรายได้มาจากไหนอาจารย์ช่วยหน่อยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยเราต้องแก้ปัญหาให้ตรงจุดนะ
อืม
ครับ
ถ้าไม่งั้นก็จะวนพายเรืออยู่ในอ่างแบบนี้ค่ะน้องก้าว
อืม
เอาเคสล่าสุดเนาะที่เราไปสูงเนินนะคะ อย่างที่อาจารย์ลังบอกว่าเราพัฒนาผลิตภัณฑ์ สมุดทำมือหรือทำของที่ระลึกจากผ้าเงี้ยนซึ่งผ้าเงี้ยนเป็นผ้าที่มีชื่อเสียง
อืม
ได้รับความนิยมของสูงเนินอย่างมากมี story มีเรื่องราวว่าเขามี value ยังไง ทีนี้มันก็จะมีเศษผ้าหรือเศษอะไรที่เหลือจากตรงเนี้ยเราก็เลยมาคุยกับกลุ่มชาวบ้านไอ้กลุ่มแม่บ้านก่อนเนาะอาจารย์ลังว่าเอ๊ะเราจะสร้างสินค้าตรงเนี้ยไปขายตรงเรือนรักรถไฟไหมที่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เดี๋ยวจะมีรถไฟความเร็วสูงมีอะไรอย่างเงี้ยก็ปรากฏว่าผู้ใหญ่บ้านเองนะต้องบอกว่าวิสาหกิจชุมชนจะแข็งแรงด้วยเนี่ยผู้นำก็มีความสำคัญเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะก็รวมกลุ่มกันมาได้เยอะเนาะอาจารย์ลังก็ได้รับความร่วมมือจาก
อืม
ของน้องติ๊กอยู่อะไรนะ
สำนักศิลปะ
สำนักศิลปะแล้วก็ UBI 2หน่วยงานซึ่งเป็นภาคีของเราของหลักสูตรเหมือนกันก็ได้ไปช่วยกันระดมความคิดระดมสมองพอเราได้มาแล้วว่าเขาต้องการทำ สินค้าที่ระลึกอย่างเงี้ยค่ะน้องก้าวเราก็2หน่วยงานเนี้ยก็มาช่วยกันพาทำเลย เราก็เอาจัดอุปกรณ์ต่างๆไปพาทำพาขายในเพจพาอะไรเป็นเรื่องเป็นราวก็มี กลุ่มชาวบ้านที่หลังจากที่เข้าร่วมแล้วเนี่ยทำแล้วก็ส่งผลงานให้เราดูในออนไลน์อย่างต่อเนื่องนะคะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีคือกระบวนการนั่นคือเราไปถามมาก่อน ว่าจะทำแบบนี้โอเคไหมแล้วเราเองก็กลับมาเตรียมกันหลังบ้านว่าใครมีความถนัดอะไรยังไงอย่างน้องติ๊กศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยเขาก็จะมีความรู้ในเรื่องของวัฒนธรรมโยงใยมายังไงทาง
ครับ
UBI เราที่มาช่วยก็จะรู้ว่าทำเสร็จแล้วตั้งราคาแบบไหนขายในช่องทางไหนบ้างอย่างเงี้ยค่ะเราก็ถือว่าการแก้ปัญหาเนี่ยมันก็ช่วย เป็นโมเดลหนึ่งที่เราสามารถนำไปใช้กับวิสาหกิจอื่นๆได้
เรียกว่าก็คือใช้ภูมิปัญญา
ใช
แล้ว
ใช่
่
ก็เรื่องราวที่อยู่ในท้องถิ่นเล่าเรื่อง
ใช่ค่ะใช่ถูกต้องเนาะ
กับตัวผลิตภัณฑ์ที่ออกมาใช่ไหมครับเดี๋ยวขอขยายความจากอาจารย์ด้วย
แล้วก็ ตอนลงไป ครั้งแรกเนี่ยคือพาทำเสร็จนะก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นเรา
อ่
ครับ
ก็ยังมีช่องทางติดต่อพอช่องทางติดต่อเนี่ยเขาก็มีการอัปเดตข้อมูลให้เราดูว่าเป็นยังไงเรา
า ใช่
ครับ
ก็ช่วยเสนอแนะว่าควรจะต้องปรับสินค้าเพิ่มมากขึ้นไหมใช้เป็นตัวอะไรแต่หลักๆก็คือใช้วัตถุดิบจากผ้าเงี้ยง
อืม ใช่
เป็นหลัก
ครับ
ประมาณนั้น ส่วนแรกก็คือเป็นสมุดทำมือ หลังจากนั้นก็จะทำเป็นรูปของพวงกุญแจเนาะพวงกุญแจเป็นแบบเอาผ้าเงี้ยงเนี่ยมาปรับรูปแบบ
อ่าใช่
แล้วก็เป็นเหมือนกับแก้ว ที่ใส่แก้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อที่ครอบแก้วอย่างนี้นะครับอาจารย์
ใช่ใช่แก้วเยติอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
อ๋อ
ใช่แล้วก็
พัฒนาทำไปเรื่อยๆ
ทำเป็นผ้าขึ้นมาใส่
แล้วก็มีไอเดียของน้องๆนักเรียนที่เขาเข้ามาร่วมกลุ่มด้วยเขาก็มีฝีมือเขาก็พัฒนาทำเป็นรูปแบบอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยหลากหลายเพิ่มมากขึ้นค่ะประมาณนั้นอืม
ครับ
และเขาก็ยังบอกว่า อาจารย์อ้อมอาจารย์ล้างเรายังรออยู่นะในปีต่อๆไปมีโครงการบอกว่าเดี๋ยวเราจะเวียนมานะ
ที่เราจะเรียนมา
เราจะไปตรงพื้นที่อื่นก่อนเพื่อไปศึกษาบริบทแต่ละที่แล้วเรามาเรียนรู้ร่วมกัน
อืม
ครับ
มา KM กันมาแบบว่าเอ๊ะพื้นที่นี้เขาทำอะไรเราเอาอะไรของเขาดีๆมาปรับใช้แต่ละพื้นที่เราก็พยายามเชื่อมโยงอะครับน้องก้าวว่า อันนี้เขาเด่นในเรื่องนี้นะอย่างในปีเนี้ยปีนี้เราจะไปที่เฉลิมพระเกียรติ นะคะปีนี้เราจะไปเฉลิมพระเกียรติเราก็เลยคุยกันว่าในหลักสูตรเราแล้วก็อาจารย์ล้างว่าเอ๊ะเราจะเอาองค์ความรู้ในเรื่องของการบริหารจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่เนี่ย
ครับ
ไปปรับใช้ยังไงกับร้านค้าในชุมชนที่เขาประสบปัญหากับ Modern Trade ที่เข้ามาแล้วแย่ง รายได้แย่งส่วนแบ่งทางการตลาดนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องใหม่ในปีนี้ของพวกเราก็รอติดตามได้
ของอาจารย์มีเทคนิคหรือว่าเคล็ดลับหรือว่าการลงพื้นที่เนี่ยมีอุปสรรคอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ให้อาจารย์ล้างก่อน
<laughs> ส่วนใหญ่การลงพื้นที่เนี่ยเราไม่ได้ตั้งธงว่าเราจะลงไปทำอะไรเนาะ
อ่าครับ
เราก็ต้องลงไปหาข้อมูลก่อนว่าเอ้ยในพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยมันแตกต่างกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ปัญหาของเขาส่วนใหญ่คืออะไรอย่างเรื่องของสูงเนินเนี่ย เขาอยาก รวมกลุ่มกันแล้วก็มีของที่เป็นของที่ระลึกขาย
ค่ะ
โดยเราก็ชูว่าช่วงนั้นพอดีผ้าเงี้ยงเนี่ยมันกำลังบูมเขากำลังให้ความสนใจเราก็เลยเอาตัวนี้ไหม
ค่ะ
เขาตอนแรกเขาก็ไม่โอเคนะเขาก็ยังไม่อยากทำเขามองว่าอยากจะเล่นตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็บอกว่าในเมื่ออำเภอเนี่ยสนับสนุนเรื่องนี้แล้วเราก็ไปลู่นี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยโอเคก็มาสรุปร่วมกัน
ครับ อืม
ไม่ได้เป็นการบังคับว่าเฮ้ยต้องทำ
ครับ
อืมใช่ประเด็นนี้สำคัญ
อะไร เรามาพูดคุยกันหลายๆส่วนแล้วก็สรุปผลออกมามันก็ทำให้การทำงานไม่มีปัญหา
อืมแสดงว่าตัวเจ้าของพื้นที่เองเขาก็มองว่ากลัวขายไม่ได้
ประมาณนั้น
ใช
กลัวไม่ได้รับความนิยมใช่ไหมฮะ
่
ใช่
ใช่
เหมือนกับว่าอันนี้ดังแล้วจะไปเอาของเขามาเราจะไปแย่งเขาหรือเปล่าอะไรอย่าง
อ่
อ่า
เงี้ยเราก็บอกว่าไม่ใช่มันคนละส่วนกัน
า ครับ
เราแค่ใช้วัตถุดิบจากผ้า
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้ไปเล่นแบบของเขาอะไรเงี้ยเรามาทำของเรากระจุกกระจิกหรือแม้กระทั่งอยากให้นักท่องเที่ยวอยู่ในพื้นที่เรานานๆ
อืม ครับ
ไม่ใช่ขายอย่างเดียวนะ
อืม
เอามาลงมือให้นักท่องเที่ยวทำ
อ๋อแสดงว่ามีเวิร์กช็อปใช่ไหม
ใช
ใช
อาจารย์
่
่
อ๋อดีจัง
ให้ทำเวิร์กช็อปให้เขาอยู่นานขึ้นแล้วเขา
ครับ
อ่า
ก็ซื้อสินค้ากลับไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ว่าใช่
ครับ
ไม่ใช่มาดูเลือกอย่างเดียวแต่ลงมือ
ใช่
อืม
ปฏิบัติด้วย
ไม่ใช่มาซื้อแล้วกลับแต่จะต้องมีประสบการณ์ร่วมกันคือการทำสมุดโน้ตทำมือหรือทำของที่ระลึกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเสริมของอาจารย์ลังนิดนึงค่ะวันที่พอเราไปน้องก้าวบอกว่าเอ๊ะเชิญชวนมายังไงเอาตามความสมัครใจพอ
อืม
ครับ
สมัครใจเราก็ไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนั้น
อืม
แล้วต้องบอกว่าอดีตผู้นำชุมชน นำเศษผ้าแล้วนำผ้าเงี้ยมามอบให้เราบอกว่าทราบข่าวจากชาวบ้านว่าจะมีการรวมตัวกันทำอันนี้ขึ้นมามอบให้เราซึ่งตรงเนี้ยเราเซอร์ไพรส์มากเพราะเราไม่คิดว่าเอาท่านมาได้ยังไงเราไม่ได้นัดเราไม่ได้เราโฟกัสแค่กลุ่มชาวบ้านกลุ่มลูกกลุ่มแม่บ้าน
อืม ครับ ครับกลุ่มชาวบ้าน ครับ
ปรากฏว่ามามอบให้เราก็ดีใจเลยว่าอ้าวเราเหมือนเรามีวัตถุดิบช่วยในการผลิตมากขึ้นชาวบ้านเขาก็มีกำลังใจอะค่ะว่าอ๋อแสดงว่าสิ่งที่อาจารย์พาทำสิ่งที่อาจารย์กำลังบอกกำลังให้ความรู้เราเนี่ย
อ่าครับผม
ผู้นำชุมชนระดับบนเนี่ยเขาก็เห็นนะเขาถึงมามีส่วนร่วมเขามาเขาก็
อืม
เนาะวันนั้นเราก็อึ้งเอ้ยท่านมาได้ไงเราไม่ได้แจ้ง
อื ม
เราแค่แบบเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
ดีครับ ครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราเป็นราชภัฏ
ใช
ที่พึ่งของท้อง่ถิ่นแล้วก็เข้าไปแล้วเขามีความเชื่อมั่นกับเรานะฮะ
ใช่ตรงนี้สำคัญนะคะแล้วก็ในเรื่องของความจริงใจในเรื่องของการที่พูดแล้วทำจริง
ครับ
อันนี้เรา concern กันมากเราจะบอกเสมอว่าเอ้ยอันนี้เราบอกแล้วเราต้องทำนะเราทำแบบนั้นกันจริงๆ
อืม
แต่สิ่งที่เราไปเราค่อนข้างอบอุ่นทุกพื้นที่เนาะอาจารย์ลังเพราะว่าเราบอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะพานี่อันนั้นเราจะเอามาให้อะไรเงี้ยเราก็เอามาจริงๆเราก็ทำกันจริงๆนะครับแล้วก็อย่างในเรื่องเวลาที่ เขาเรียกว่าอะไรจัดเบรกจัดอาหารน่ะเราก็อุดหนุนในชุมชนนั่นแหละ
ครับ
เราจะพยายามให้เขารู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่ง ในการเข้ามาช่วยผลักดันนะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่จะเข้ามาผลประโยชน์กับเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ทีนี้พอตัวโครงการ เสร็จสิ้นถ้าเป็นทางวิจัยเรียกก็คือส่งเล่มฉบับสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วเนี่ย ชาวบ้าน หวนคิดถึงทักทายกันบ้างไหมฮะ
ก็ยังทักทายนะ เพราะว่ามีไลน์กลุ่ม
ได้แหละ
ครับ
เราก็ตั้งไลน์กลุ่มไว้เขาก็จะส่งมาว่า
ใช่
ตอนนี้มีอะไรใหม่
ครับ
อยาก
อ่า
เอามาโชว์ในไลน์ให้ดูอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าวัตถุดิบยังมีอีกหลายๆอย่างที่ชาวบ้านอยากให้เรา
ใช่
ใช่ค่ะอยาก
พัฒนาต่อใช่ไหมฮะ
จึงบอกน้องก้าวว่าเขาบอกว่าอาจารย์จะมาอีกเมื่อไหร่แล้วบอกเดี๋ยวเวียนไปก่อนนะเดี๋ยวเรากลับมา
อืม
<laughs> คือไปต่อเนื่องตลอดก็เดี๋ยวเขาจะเอ๊ะ
ก็ไปต่อเนื่อง
อืม
ทำไมไปแต่อันนี้อะไรอย่างนี้
ครับผมก็น่าจะได้รับตัวความรู้นะครับแล้วก็เห็นถึงคุณค่าของงานวิจัยจริงๆว่ามันไม่ได้แค่ไปช่วยชาวบ้านให้มีรายได้หรือว่าวิสาหกิจชุมชนเนี่ยดีขึ้นแต่มันคือการสืบต่อสานต่อนะครับภูมิปัญญา แล้วก็เราอยู่ได้ด้วยตัวเราแล้วก็แน่นอนว่าชุมชนอยู่ได้ด้วยตัวชุมชนต่อไปนะครับเรียกว่าเป็นการสร้าง ความยั่งยืนอย่างหนึ่งด้วยนะครับอาจารย์
ใช่
ก็ในช่วงท้ายนี้อยากจะให้อาจารย์ เล่าถึงตัวโปรเจกต์ที่อาจารย์บอกว่าจะดำเนินการต่อเมื่อกี้ว่าถ้ามันสำเร็จแล้วเนี่ย จะได้อะไรหรือว่าจะมีการพัฒนาอะไรครับอาจารย์
ค่ะ ก็ขออนุญาตตอบก่อนเนาะว่า สิ่งที่เราได้จากการที่เราหาว่าปัจจัยอะไรที่มีผลเนี่ยเรารู้แล้วล่ะว่าลักษณะของวิสาหกิจชุมชนลักษณะของสมาชิกนะคะแล้วก็ลักษณะของปัญหารวมทั้งสภาพแวดล้อมทางธุรกิจของเขาเนี่ยเป็นปัจจัยที่จะทำให้วิสาหกิจชุมชนนั้นน่ะเข้มแข็งขึ้น
ครับ
โดยตัวเขาเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าเขาคือส่วนหนึ่งของวิสาหกิจเขามีหน้าที่อะไร เราอาจจะต้องมีการบอกเขาว่าแบ่งหน้าที่กันให้ชัดเจนตามโครงสร้างใครเป็นผู้จัดการใครเป็นฝ่ายผลิตฝ่ายการตลาดฝ่ายอะไรเงี้ยค่ะพอทุกคนรู้ว่าตัวเองยืนอยู่ position ไหนในองค์กรในหน้าที่นั้นน่ะเขาจะทำอย่างเต็มกำลังเต็มประสิทธิภาพประสิทธิผลที่เราเจอจริงๆ
ครับ
นะคะอันนี้ก็ฝากไว้ประเด็นนี้ว่าสิ่งที่จะได้ไปคือเราก็ไปบอกเขาแหละว่าลองทำแบบนี้ซึ่งอ๋อเราลืมข้ามไปตรงมะเกลือใหม่เนาะอาจารย์ลังอันเนี้ยเราไปจัดโครงสร้างให้เขาเนาะไอ้ข้าว นาแปลงใหญ่
ครับ
อืม
อันนี้เป็นโครงสร้างที่ชัดเจนอันนี้ยิ่งภาพยิ่งชัดขึ้นค่ะนั่นแหละค่ะอย่างที่บอกไปนะคะอย่างที่เรียนไปว่ามันมาจากเหตุปัจจัยที่เราไปหลายๆพื้นที่เราเห็นแล้วเรามาคุยกันสังเคราะห์ร่วมกันว่าตกลง pain point มันคืออะไรมันต้องมีปัจจัยอะที่ทำให้ บางวิสาหกิจเข้มแข็งบางวิสาหกิจอ่อนแอ ค่ะ
ก็ของในส่วนของอาจารย์ครับ
ก็น่าจะเป็นปัญหาส่วนใหญ่น่าจะเป็นเรื่องของบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างถ้าเป็นของเราเราทำเต็มที่
ครับ
เราทำเต็มที่แต่พอเป็นการรวมกลุ่มอ่ะบางทีเขาก็เหมือนกับว่าเข้ามาแค่ แป๊บป๊อปแล้วก็ออกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เกิดความยั่งยืนเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องลงไปบอกว่าหน้าที่ความรับผิดชอบเนี่ยสำคัญเรา
ครับ อืม
อืมใช่
ต้องให้ความสำคัญกับกลุ่ม
อืม
มันถึงจะทำให้ ภาพรวมเนี่ยเกิดความยั่งยืนแต่ถ้าเราเข้าเข้าออกออกเนี่ยกลุ่มมันก็จะไม่รอดมันก็จะไม่เกิดความยั่งยืนประมาณนั้นค่ะ
ก็ยังไงติดตาม ของในส่วนของโครงการนะครับโครงการนี้ต่อไปแล้วก็ติดตามจากนักวิจัยได้นะครับยังไง เชื่อว่าวิสาหกิจชุมชนยั่งยืนแล้วก็ ชาวบ้านเรียกว่า happy แน่นอนนะครับยังไง วันนี้ขอขอบคุณนักวิจัยทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่องของสถาบันวิจัยและพัฒนาของเรานะครับพบกันใหม่ใน EP ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ